สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ เรากลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องค่าของตัวโน้ตนะคะ ค่าของตัวโน้ตเป็นยังไง ไปเรียนกันเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ เรื่องค่าของตัวโน้ตนะคะ ตัวโน้ต ก็มีหลายตัวนะคะ เริ่มกันที่ตัวที่มีค่ามากที่สุด ตัวนี้ มีชื่อว่าตัวกลมนะคะ เขามีค่ามากที่สุดเลยในบรรดาตัวโน้ตทั้งหมด ตัวกลมภาษาอังกฤษคือ whole note whole note นะคะ whole note ก็ จะมีจังหวะ เท่ากับ สี่ จังหวะ ซึ่งตัวกลม มีค่า สี่ จังหวะ ตัวหยุดตัวกลมก็มีค่า สี่ จังหวะเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองออกเสียงความยาวของโน้ตแต่ละตัวดู สำหรับตัวกลมเราจะอ่านออกเสียงว่า เดี๋ยวแป๊บนึงครู สำหรับตัวกลมนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า ทา อา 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 เราจะตบมือแค่ครั้งแรกของตัวโน้ตนะคะ แค่ครั้งแรกของตัวโน้ต เราจะตบว่า ทา อา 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 แค่นั้นเองนะคะ สำหรับสี่จังหวะ ในดนตรีสากลเนี่ย เขาจะนับจังหวะที่หนึ่งคือจังหวะหนัก จังหวะที่หนึ่งคือจังหวะหนักนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะปรบมือแค่ครั้งเดียวคือจังหวะที่หนึ่ง ทา อา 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 นะคะ สำหรับโน้ตตัวกลม ต่อไปจากตัวกลมจะเป็นโน้ตที่มีค่าลงมาครึ่งหนึ่งของตัวกลม นักเรียนลองทายสิคะ ครึ่งหนึ่งของตัวกลมคือ จากสี่หารสองเท่ากับ สองนั่นเองนะคะ จากสี่หารสองเท่ากับสอง หน้าตาโน้ตที่มีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลมคือตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่าตัวขาว มาคู่กับตัวหยุดตัวขาว นะคะ ตัวหยุดตัวขาวเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีค่าเท่ากับสองจังหวะ เราจะอ่านโน้ตตัวขาวอ่อนอ่านออกเสียงว่าทาอา ทาปรบมือ อาออกมาข้างนอก เราจะปรบมือเฉพาะคำว่าทาเท่านั้นนะคะ ทาอาอ่ะไหนลองย้อนไปเมื่อกี้สิเมื่อกี้ตัวกลมยังจำได้อยู่ไหม ทาอาอาอาคือตัวกลม ตัวขาวคือทาอา นะคะ ตัวขาวคือทาอา ต่อไป จะเป็นตัวที่มีค่าลดลงมาครึ่งหนึ่งจากตัวขาวอีก นั่นก็คือตัว ตัวดำนั่นเองนะคะ ตัวดำมาคู่กับตัวหยุดตัวดำที่มีเครื่องหมายคล้ายๆเลขเก้าแบบนี้ มันคือตัวหยุดตัวดำนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ เราก็จะปรบมือแค่ทา แค่นั้นเอง ทา เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งจังหวะนะคะ อ่านไหนลองไล่มาจากตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวกลมคือทาอาอาอาตัวขาวทาอาตัวดำทา แค่นี้เองนะคะอ่ะต่อไปลดลงมาจากครึ่งหนึ่งของตัวดำอีกนั่นก็คือคาเบ็ด หนึ่งชั้นและตัวหยุดคาเบ็ดหนึ่งชั้นตัวหยุดคาเบ็ดหนึ่งชั้นเนี่ยเขาจะหน้าตาคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรประหยัดน้อยนะคะประหยัดน้อยจะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะมีค่าเท่ากับเมื่อกี้หนึ่ง อันนี้ครึ่งลงมามันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือว่า ครึ่งจังหวะนั่นเอง ในตัวของคาเบ็ดหนึ่งชั้นเนี่ย เราจะอ่านออกเสียงว่าทิทิเราจะทำมือแบบนี้นะครึ่งหนึ่งทิ ทาเราจะตบเต็มมือแต่ทิเราจะตบแค่ครึ่งเดียว นะคะ เล็กออกไปจาก ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นอีกนั่นก็คืออ๋ออย่างอันนี้คาเบ็ดหนึ่งชั้น หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองเราสามารถรวมหางมันเข้าด้วยกันได้นะคะมันก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นหน้าตาที่เอาหางรวมกันหางมันจะต่อเข้าหากัน บางเนี่ยตัวแบบนี้หลายๆคนจะเจอบ่อยนะคะอันนี้คือคาเบ็ดหนึ่งชั้นสองตัวเพราะฉะนั้นหนึ่งสองชั้นหนึ่งชั้นโอ้ยพูดผิดพูดถูกคาเบ็ดหนึ่งชั้นสองตัวรวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจังหวะนั่นเองนะคะถ้าเห็นตัวที่มีเครื่องหมายแบบนี้ที่เป็นหางรวมกันแบบนี้แปลว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนั่นเองนะคะ ต่อไปครึ่งของ คาเบ็ดหนึ่งชั้น มีหางสองชั้นแบบนี้ ก็คือคาเบ็ดสองชั้นนั่นเองแล้วก็ตัวหยุดคาเบ็ดสองชั้นนะคะตัวนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ของจังหวะคือครึ่งของครึ่งอ่ะคือมันแบบถ้าเวลาในทางปฏิบัติที่เราไปเล่นโน้ตดนตรีสากลจริงๆเนี่ยไอ้โน้ตตัวเนี้ยมันจะเล่นเร็วมากแบบ อย่างเงี้ยมันจะเร็วมากสำหรับโน้ตคาเบ็ดสองชั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ครูอยากจะให้เรียนรู้แค่อาถึงคาเบ็ดหนึ่งชั้นก่อน สองชั้นรู้จักไว้มันมีสามชั้นสี่ชั้นอีกนะมีตัวคาเบ็ดไปถึงสามชั้นคาเบ็ดสี่ชั้นนะคะก็จะมันก็จะเร็วขึ้นไปอีกสำหรับนักดนตรีที่เป็นขั้น advance มากๆวันนี้เราเป็นแค่นักดนตรีเป็น beginner ก่อนวันนี้เราเพิ่งเริ่มที่ beginner ก่อนเราก็เอาแค่ประมาณนี้ก่อนเนาะ ทีนี้ครูให้เรียนทำไมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณไปเป่าขลุ่ยคุณจะต้องอ่านโน้ตดนตรีสากล คุณต้องอ่านโน้ตดนตรีสากลเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นที่คุณจะต้องรู้จักค่าของตัวโน้ตเหล่านี้ว่าคุณจะต้องเป่าตัวนี้ยาวแค่ไหนเป่าตัวนั้นยาวแค่ไหนตัวไหนสั้นตัวไหนยาวนะคะ อ่ะอันนี้ก็รวมหางได้เช่นเดียวกันสำหรับคาเบ็ดสองชั้นหางมันก็จะขีดขึ้นไปเอาหางมารวมกันแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูแผนภูมิการย่อยลงมาของตัวโน้ต อ่ะ ดูจากตัวกลม แยกได้ลงมาเป็นตัวขาวสองตัว จากตัวขาวแยกลงมาได้เป็นตัวดำสองสี่ตัว สองตัว จากตัวขาวแยกออกมาเป็นตัวดำสองตัว ตัวขาวสองตัวแยกได้ตัวดำสี่ตัวนะคะ แล้วก็แยกลงมา สุดท้ายคำถาม ตัวกลมหนึ่งตัว มีค่าเท่ากับคาเบ็ดสองชั้นกี่ตัว ติ๊กตอก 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 โอเค คำตอบคือ สิบหกตัว ถูกต้องไหม สิบหกตัว เพราะว่าตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ แต่ตัวคาเบ็ดสองชั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราก็ต้องเอาหนึ่งส่วนสี่บวกกันทั้งหมดสิบหกตัว เพื่อให้ได้ตัวกลมหนึ่งตัว โอเคนะ ตรงนี้เข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อย inbox มาถามก็ได้นะคะสำหรับนักเรียนที่ยังงงเรื่องค่าของตัวโน้ตอยู่ ทีนี้เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่าแต่ละตัวเราจะปรบมือยังไงให้รู้จังหวะความยาวแค่ไหน เดี๋ยวทีนี้เราลองมาฝึกปรบมือไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ เอาแค่อันแรกก่อน ข้อหนึ่งยังง่ายอยู่ ข้อหนึ่งยังง่ายอยู่นะคะ ลองดูนะ ตัวกลมอ่านว่าทาอาอาอา ตัวขาวอ่านว่าทาอา ตัวดำอ่านว่าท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 า ส่วนคาเบ็ดหนึ่งชั้นอ่านว่าทิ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  ในนี้มีคาเบ็ดหนึ่งชั้นทั้งหมดแปดตัว เพราะฉะนั้นอ่านให้ครบนะคะ อ่ะ โอเค เรามาปรบมือไปพร้อมๆกัน เริ่ม สาม สี่ ทา อา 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 ทา อา ทา อา ทา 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 ทิ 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 โอเคไหม อ่ะ บางคนไม่ทัน ลองใหม่อีกทีหนึ่ง ลองใหม่อีกทีหนึ่ง สำหรับข้อหนึ่ง ลอง ทา อา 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 ทา อา ทา อา ทา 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 ทิ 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 โอเคนะ ข้อหนึ่งยังง่ายอยู่ ไปที่ข้อสอง เราจะเริ่มเอาแต่ละโน้ตมาผสมกัน แต่ละโน้ตมาผสมกันนะคะ อ่ะ ลองดูข้อสอง ข้อสอง พร้อม ลองข้อสองไปพร้อมๆกัน สาม สี่ ทา อา ทา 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 ทิ ทิ ทา ทิ ทิ ทา อา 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 ทิ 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 ทา อา ทันไหม มันจะเริ่มผสมปนเปกัน เริ่มจะงงแล้ว เอ๊ะ อันไหนทิ อันไหนทา อันไหนทา อันไหนทิ อันไหนทา อา ทา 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 อะไรก็แล้วแต่ อ่ะ ลองใหม่ ช้าๆ ข้อสองใหม่ พร้อม สาม สี่ ทา อา ทา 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 ทิ ทิ ทา ทิ ทิ ทา อา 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 ทิ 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 ทา อา โอเค อันนี้ยังแค่ เอ่อ ขยับขึ้นมาจาก beginner นิดหนึ่ง ยังไม่ถึง advanced นะคะ อ่ะ ลองดูอันนี้ ขยับขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ เดี๋ยว อืม ไป พร้อมกัน ข้อสาม สาม สี่ ทา ทิ ทิ ทา อา ทา อา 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 ทา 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 อา ทิ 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 ทา โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการอ่านโน้ตเบื้องต้น การฝึกให้รู้จังหวะเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปกันที่ ตัวโน้ตแต่ละตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวกลมตัวอยู่ตัวกลมสี่จังหวะ ตัวขาวตัวอยู่ตัวขาวสองจังหวะ ตัวดำตัวอยู่ตัวดำหนึ่งจังหวะ คาเบตหนึ่งชั้น ครึ่งจังหวะ แล้วก็คาเบตสองชั้น หนึ่งส่วนสี่ของจังหวะนะคะสำหรับ กิจกรรมการเรียนในวันนี้ สำหรับการเรียนกิจกรรมในวันนี้ นักเรียนไปฝึกแบบฝึกเมื่อกี้ ถ้าใครดูไม่ทันกด replay กลับไปนะคะ replay กลับไปฝึกให้ได้ก่อน แล้วให้นักเรียนอัดคลิปตัวเอง เดี๋ยวครูจะโพสต์แบบฝึกไว้ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมด สิบ แบบฝึก คุณเลขที่เท่าไหร่ คุณสอบแบบฝึกนั้นอัดคลิปส่งกลับมาให้ครู อย่างเช่น คุณเลขที่สอง คุณก็เรียกแบบฝึกที่สอง แล้วก็ไปอัดคลิปเนี่ย ทา อา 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 ทา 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 ที่ ที่ ทา ที่ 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 ทา ทา เนี่ย คุณก็ไปอัดคลิปคุณ แล้วก็ส่งกลับมาใน classroom นะคะ เลขที่ สิบแปด ก็ทำข้อ แปด เลขที่ ยี่สิบเก้า ก็ทำข้อ เก้า แค่นั้นเอง ครูมีทั้งหมด สิบ แบบฝึก คุณไปเลือกทำตามแบบฝึกที่ตรงกับเลขที่ตัวเอง นะคะ แบบฝึกที่ตรงกับเลขที่ตัวเองนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบบทเรียนไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้า วันนี้ see you next time.